หกหนึ่ง
ก่อนนั่นเนี่ยอันเข้าคู่อยู่เก้าศูนย์กับเข้าคู่หาหนึ่งกับเข้าคู่
ครับผม
อืม
อ๋อเก้าศูนย์เขาคู่กัน
เออ
หาหนึ่งกับเขา
ห้าหนึ่งก็เข้าคู่
งวดที่แล้วไม่เข้าครับผมเนาะเขามาสองงวดติดครับผม
เออ นั่นละเออ
สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะมื้อนี้ครับผมถือโอกาสอันดีครับผมเนาะมาตามเลขปู่ศูนย์ห้าให้ เอฟ ซี ทางช่องครับผม ถ้าชอบอย่าลืมฝากกดติดตามครับ
คือมึน
กดไลค์กดแชร์ครับผมเนาะ
เอาเปิดกันหน่อยมันออกเอียงก่อนล่ะเจ็ดเก้าติ
ออก ศูนย์เก้าเจ็ดปู
ศูนย์เก้าเจ็ดติ
แล้วปูครับผมงวดก่อนคือว่าปูถึงแต่ปูงวดก่อนปู
เอาล่างนี่ ข้างฮะ
งวดก่อนสิบสี่ไหม
เอาปูบ่บ่ซื้อทั้งหน่อย
เอาทางไหนปูทางไหนบ่ ทางหน่อยอ๋อ
ปูอัน
นี่ครับ
เฮ็ดอันนี้ให้ซุ่มลูกหลานได้ซื้อดิ
ครับผม
ศูนย์มันบ่
ศูนย์เก้าสี่ปู
อันนี้ว่าไปอีกละ
เออศูนย์เก้าเจ็ด
อืม
ศูนย์เก้าเกียรติโอ้ย
มันว่าแตุปูเบือนบ่แม่นตัวนี้ <laughs> มันไหลใส่กัน
ศูนย์เก้าเจ็ดครับ
โอ้ย
ขอสูตรน้ำแหน่ปู
นี่แหละที่เฮ็ดเรื่อง
พอสักมาหาพอดี
เต้โอ
อยู่
ครับผมเนาะ
อืม
พาพอสักมาเลาะมันนี่ครับ
หน้าภาพ
เสียซักมาเลาะนี่
มาเลาะ
นี่ครับ พาพ่อสัก
เชียชักเชียชัก
มาเลาะครับผม
เบิ่งอยู่บ่ติดตามอยู่บ่ปูเคยเบิ่งเคยได้ยินอยู่บ่ซื้อพ่อศักดิ์
ศูนย์เก้าเจ็ดที่ออกมันมาตั้งนั้นเดียววะ
สี่งวดห้างวดซ้อนๆแล้วเด่นนี่ก็ได้
โอ้ถือโอกาสครับผมเนาะ
แต่ว่าไทยบ่เป็นดอกปูนี่เฮ็ดบ่เป็น
สิบ่ สิบ่ออกที่เวียดซะบ่เลย
เมื่อเล่นซื่อๆ
ออกที่เวียดก็คักเด้อเลย
หืม
นั่นออกที่เวียดอยู่บัด
อืม ก็พูดแล้วตัวนี้
อ๋ออันนี้ก็สูตรหนึ่งนี่
เต้โอ
อืม้
ย
บ่หลายสูตรดอก
ที่ศ
อืมเอาเนาะไอ้แง่ซะมันละ
ู ศูนย์เก้าเจ็ด
ผู้ใส่มันดีดีจังวะ
หนึ่ง
เอา
เต้
งั้นบ่ครับผม
ท่าน ปูปูไปแว่ปู
ว่างั้นก็ได้อยู่พ่อใหญ่ว่าซั่น
ปูแว่ปูใส่บ่เฮาแล้วปู
ครับ
บ่
ใส่แล้วก็ติดตามมันเลขพ่อศักดิ์นี่ตลอดเด้
แต่ว่ามื้ออื่น มา
แมนแมน
ส่งเนี่ย
เบิ่งดีก็ยังนี่โอ้ย
มันจะพาไปอยู่พาไปอยู่พอสักแวะแวะจะเข้าอยู่
เออ เบิ่งแต่เลขพ่อศักดิ์นั่นล่ะเราว่าโลด
ครับพอสัก ถือโอกาสคุยครับผมเนาะเขาเนี่ยคุยคนพอสักครับผม
หาปูใส่ คุยนำ คุยไปนำซะแล้ว
<laughs> นี่ครับ ปูเขียนให้ครับผมเนาะ
ปาดเนี่ยว่าลาด
เอาลงตัวแล้วก่อนเดี๋ยวนี้พอ
เต้โอ้ล้อมันลงตัว
อืม เดี๋ยวลงอ่ะ
พี่มาฮอดศูนย์จังลง
ฮอดศูนย์เก้าเจ็ดตัวเดิมครับ นี่ครับ
ศูนย์หนึ่งสอง สาม
งวดก่อนปูให้เขาครับผมเนาะหนึ่งสี่ตรงๆครับ
หนึ่งสี่เก้าศูนย์เขาละ
เก้า
เขาที่ปู
เขาเพื่อน
หนึ่งสี่กับเขาที่ปูเก้าศูนย์กับเขางวดที่แล้วเขาบ่ครับผม
อืม โอ้ยเอาหาหนึ่งหาหนึ่ง
หาหนึ่งอ๋อ
เออ ว่าอันหาหนึ่งบอกก็เตี้ยดอกบ่พากันซื้อสิบสี่ได้บัดนี้
อันนี้บ่หลง
ครับผม
เลย
บ่หลงบ่ปูนี่คือบ่มีแปดคือแม่นเก้า
บ่
เต้
อืม
เก้า
ขำสองบ่สักขำ
มันบวก มันบวกบวกสิบสองไหมู
ป
ขำสองไหม
สิบสองมันบวกไหม อืม
นี่ขำสองมันปู
อืม
สิบสองก็ไล่ไล่ลงมาเลยบัดนี้
โอ
เออนั่น้
อืม
ย
น่ะสูตรสิบสองอันนี้
ที่ศูนย์สิบสองตัวโอ้ย
เออเอามาแต่พูน้ำมูลจานนั้นแดง
พอสัก
เล่าบวชชวน
มาเรียนสูตร
ห้า
คุณ ว่า
เจ็ด
ถ้ามีของดีก็มาปั่นกันได้ไปยังว่าสนอก
เก้า
วันที่สิบหกดิ
หนึ่ง สาม
ครับผมปู
ห้า
สิบหกธันวาคมสองห้าหกหกครับ
สามห้าหก
ธันวาคม สองห้าหกหก ศูนย์ห้าตี
ครับผม ปู่ศูนย์ห้าครับผมเนาะ
ศูนย์ห้ากับศูนย์ห้าตัว
โอ้ศูนย์ เอ
<laughs>
อ
เลขสี่ทิศ
มีปูสี่ศูนย์บัดมาปูห้าศูนย์ ศูนย์ห้า
เขาใส่ให้ดิ
ครับ
อืม
ปูสี่ศูนย์นี่ก็ปูครับ
แต่ถ้าเขาที่ใส่ให้ดีอยู่
<laughs>
อืม
ปูสี่ศูนย์กับ คักคือกัน เทิงน้อยเทิงเล่าล่ะนั่น
เจ็ดหนึ่งสองแปด สามเก้า
ซุ่มมันก็มาพี่ตัวซุ่มแม่ครัวเพิ่น
ศูนย์สี่
มาน่ะมันเขาอันนั้น
เอาเจ้ แล้วพ่อเพชรบ่
ครับผม
แม่
แม่ครัวปูวัดสี่ศูนย์นั่นละ
เออมาน่ะมันเขา
พ่อ
เพิ่นมาถ่ายคลิปไหม
พ่อเพชร
เขายังก็
พ่อเพชรพ่อ
เนี่ย
เพิ่นเพิ่นมาถ่ายคลิปว่า
เพชร
เขาไล่เขาไล่
แม่นมากครับอันวิไล
โอ
เขา
้
ไล่เออ
ที่ที่โอ้ โอ้มาปีละติ
เขามากับเขาไล่
เออแมนแมน
อืม
หนูก็เริ่มตัวนั่น มันก็เริ่มลงมือ
เขากันแล้วละปูเฮามาแสดงเพิ่นว่าว่าเขาเขาตัวว่าสนุก
ยังปูนั่นหนึ่งสองห้าหก
นี่แหละซุ่มมันนั่นเลขซุ่มมันเข้าดี
เห็นบอกครับ
เออ
สี่ตัวนี้นะ
อืม
สี่ตัวนี่แหละ
เอา
ซุ่มนี่ก็ประกอบไปแต่จับหามันสุดมันหยังก็ไปแต่หาไปซะก่อนตัวใส่เบ็ดลังเดียวมันได้บ่เนาะ
โอ
ครับผ้ม
มัน
เออใส่ไปหลายลังงานละ อืมนั่น อันนี้ วินเลยก็ได้นี่
วินสี่ตัวป่ะปู
เออแต่แต่แต่สิวินสิเซ่ละ
โอ้ หนึ่ง
<laughs>
<laughs> วิน
โอ้คือคักจะนอ
ครับ
นั่น
บาด
ว่าไหนล่ะพ่อป่ะนี่พ่อศักดิ์
นี่นี่นี่ของผม
อันใดภาษาของเจ้า
ไอ้ฟ้าออกมามันสิหลง
มันจะร้องอย่างของเรามา
เออมาสวนห้าหน่อย
บ่บ่มันเข้ากันแล้ว
เออเขาก็จังเขา
เข้ากันแล้ว
อืมนี่ครับอยู่ซื่อๆอยู่
เข้ากันแล้ว
อืม
ซื่อ
เอาอยู่
โอ
ๆอยู่เฉย
เฉยๆ
้ย
เดี๋ยวอยู่เฉยๆนะพ่อนะ โอ้สิบเอ็ดสิบสองนี่ทุกคนนี่เอามันมาสิเด้ อืม หกหนึ่งหนึ่งหกกลับเอาก็ได้หรอกเอา
ๆครับ
อืมคันว่าปู่บอกว่าถือที่กันเลขว่าสิบหกหนึ่งพันว่า
อืม
เป็นนักสั่นก็มีว่าสั่นเขาว่า
<laughs>
จากเลยเด้อปู่ก็บ่จักนำมาแนวนี้
ครับ
ผม อยากได้สูตร
หกหนึ่งมันส้นกันเกินเห็นบ่
ผมอยากได้สูตรมัน
ครับ
เขาได้นี่
ซื่อๆดอกผม
หกหนึ่งส้นกัน
อืมเขาอยู่นี่ เจ็ดหนึ่งกับเขาอยู่นี่
ครับ
เจ็ดหนึ่ง อืมเอาซ้อนนี่เป็นยังไง
เดี๋ยวตะปูนี่ครับผม
อืมเป็นยังไรเป็นน้อยตาลาย
อันนี้บปูวิ่นแต่บปูนี่หนึ่งสองห้าหกเนี่ย
วิ่นเออวิ่นกบออกก็ได้ว่างานกับ้เขาอยู่
โอ
ครับ
งวดวันหนึ่งเห็นเขาเก้าศูนย์เต็มเต็มเลย
หนึ่งสอง
เก้าศูนย์ที่ออกเก้าเก้าศูนย์เลยบอก
เออเขาเต็มเต็มเลยนะเสียเท่ามันสิได้อยู่บ่
อ๋อครับ ไป บอทอ
อ่า
อ๋อครับผม
มัน อันนั้นเด้ เห็นมีซ่องมีแสงอยู่ว่ะ
ได้ได้พอเขาได้อยู่แล้ว
ครับผม ได้อยุบเท่าครับผม
<laughs> สามตัวเนาะเอาสามตัวลักร้อยไม่ยังนี่พอสักแต่ว่าข่อยถ้าเอาอันนี้ของข่อยมันสิเว้นตัวนี้เอาตัวนี้ไม่เป็นลักร้อยดิ
แต่ว่า
ที่
เออตำตำราเก่ามันสังวัดเก่าว่าเอาตัวนี้นะสักกันเนาะลักร้อยผู้ใดมีลักร้อยก็หาใส่เอาเอา
ของผมผมผมบ่เข้าว่างั้นผมเลยบ่เฮ็ดซ้ำในหากับแปด
ว่าเสียวหกหนึ่งไหม ไม่ก็ได้หรอก
ในหากับแปดว่างั้นบ่เข้างวด
เก้า
งวดก่อนมันเข้าอยู่
หกหนึ่ง
เก้าตัวเดียวก็เข้า
อืมพอมานี่ดิเอาตัวนี้ดิ
ครับ เก้าหกหนึ่งดิปู
อืมหาเก้ามาดูคน
ครับ
สามตัวเนาะสองหนึ่งหนึ่ง
แล้วปู งวดที่แล้วถือบ่ครับผมงวดที่แล้ว
ซื้อหาหนึ่งอันนี้
ศูนย์เก้าเจ็ดไม่ใช่แบนปูศูนย์เก้าเจ็ดกับกับอ่าเก้าหนึ่งไหม งวดที่แล้วแม่นออกเก้าหนึ่งลางเนี่ย
เก้านั่งล่าง
กับศูนย์เก้าเจ็ด
อันเก้าเจ็ดมันมันเข้าตะเก้า
อ๋อ
มันเป็นได้ตั้งแปดเก้า
ครับผม
มันขามแปดเก้างวดว่าหัน
อื ม ครับผมงวดที่แล้ว
นั่นละมันมันได้แปดเก้า สองหนึ่งหนึ่ง โอ้ยมันคือแต้มเดียวมันสั่นท่านี้ว่าสั่น เขาเก้า งวดงวดก้อนนั่นเนี่ยอันเขาคู่อยู่เก้าศูนย์กับเขาคู่หาหนึ่งกับเขาคู่
เก้าหกหนึ่ง ครับผม
อืม
อ๋อเก้าศูนย์เขาคู่กัน
อ่า
หาหนึ่งกับเขา
ห้าหนึ่งก็เข้าคู่
งวดที่แล้วไม่เข้าครับผมเนาะเขามาสองงวดติดครับผม
เออ นั่นละเออ สองหกโอ้ยไล่ตา จำนี่ละเอาเย็บซี่ดีวิน
ครับผมปู
อืมเอาคาถากันบานี่
รวยรวยรวยครับผม
ซุปเปอร์รวย อ่า เป็นอาจารย์รวยดิ ซุปเปอร์รวย
<laughs> ซุปเปอร์รวย
รวยรวยรวยโลด
รวยรวยบ่แม่นรวยรวย
เอ
รวยนะจ๊ะ จด
รวย
อ้าว
เอาพ่อซัก
รวย
ตรงบ่วะนี่ของพ่อซักบ่นี่
<laughs> อ้าวพ่อสักปูมา
เอ
ตรงคู่เดียววันนี้ของเจ้า
อ
เอามาเทียบ
เด้หก
อืม
หนึ่ง
มีอะไรตรงกันก็จะไป
นี่เด้
มีหก
วงให้
นี่เด้วิ่นไหมมีหกสองต้นกันอยู่นี่
เออบ่ของพ่อสักมันเข้าต้นหกหนึ่งบ่
เออแมนแมนหกสองหกหนึ่ง หกหนึ่งกับหกสอง
นี่ครับหกหนึ่ง
หกหนึ่งก็ขีดให้ เอฟ ซี ตัว
ครับผมตรงกับพ่อซักหกหนึ่ง
อืม ตรงกับ
เออ
ครับผมเนาะ
พ่อสักเออ
ตรงหกหนึ่ง
หกหนึ่งหนึ่งหก
มันจะเป็นหกหนึ่งเด้อ
เออของเฮาก็หกหนึ่งแหละแต่ว่าเขียนหนึ่งหก
กลับกลับน้ำ
อันนี้ว่าบ่ถือนี่เด้
ครับ ครับ
<coughs> ผม
ยังให้อยู่นี่เด
ของผมเนี่ยขั้นขั้นออกตัวกลับถือว่าผิดหรือเด้นี่ผม
ที่
คือว่าหันกับ
อันนี้กลับน้ำแน่ละ
เก้าหนึ่งเต็มเต็ม
กลับน้ำแน่ละ
ขั้นกลับถือว่าผิดแต่ว่ามันปล่อยบน
เรียกว่าพวกโมประมาทเนาะ
แม่นพ่อซัก ให้บนลงล่างให้ล่างขึ้นบนครับผม
ให้บน ให้บน
อันละเขาว่า
สายยา
เป็นล่างให้ล่างเป็นบน
เขาว่ามวยบ่ครบเครื่อง
ครับผม
ว่าแต่เจ้าของมวยเด็ด
แต่ว่า คำว่ากลับนี่
<laughs>
คำว่ากลับยากอยู่เด้
อ่า เนี่ยแต่เจ้าของมวยเด็ด
ครับผม นี่ครับผมเนาะปูศูนย์หางวดนี้ครับผมเลขสี่ทิศครับมีเจ็ดหนึ่งครับผม
อืม
เจ็ดหนึ่งมีสองแปด ศูนย์สี่สามเก้าครับ
เอา
เลขวินครับหนึ่งสองห้าหกครับ
อันนี้ว่ามีทางมันคงหัวควรแล้วบ่บัด
เลขวินครับหนึ่งสองห้าหกครับ
มันก็หัวควร
ผู้จับคู่ให้ครับผมเนาะ
เป็นหยัง
นี่กลับด้วยบัด
หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งหก
ในวัดเจ้าของว่าเป็นหยัง
เจ็ดหนึ่งครับผมแล้วก็ชุดสามตัวครับ เก้าหกหนึ่งครับแล้วก็สอง หนึ่งหนึ่งครับเน้นที่ หนึ่งหกครับผมเนาะ
อันอันซุ่มนี่จับเอาจังไดปูนี่จับเอาจังไดนี่ไม่จับเอาซะพี่บ่
ก็สองตัวก็ได้ลางเที่ยก็ไปซื้อเอาหางลอตเตอรี่นั่นล่ะลางเที่ยมันก็เขาดีอยู่ซุ่มก็ได้แต่มันส่วนกัน
โอ้ โอ้เฮ็ดเฮ็ดจนลงโตเนาะนี่เนาะจังอยู่
มัน มันจึงว่าได้อืม ตะกี้ก็ จานแดงแล้วก็ไปสร้างวัดสร้างว่าแล้วกันซุ่มนี่แหละว่าซั่น
เห็นไหม โทรศัพท์คือว่าบ่นี่
อะ
ลงกันตัวนี้บ่นี่
เอากันว่า
คือคือ
หนึ่งหกหกหนึ่งบ่
หกหนึ่งเด้
แม่น
หกหนึ่งหนึ่งหก
หกหนึ่งหนึ่งหกนั่นล่ะ
เจ็ดหกหนึ่งเก้าหกหนึ่งแต่ว่าผู้เก้าใส่หลักร้อย
เอา นี่ครับ
ลักร้อยเฮ็ดอันนั่นบ่เฮ็ดเลยงวดนี้งวดเข้ามาอยู่สิบเจ็ดงวด
ตามนี้ครับผมเนาะวงกลมเม็ดเดียวครับหนึ่งหกครับ
ตัวเดียวตัวเดียว
กสุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้
ว่างันได้
เอฟ ซีทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้
ห้ากับหกบ่มาเลย
เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเงินทองครับผม
แต่สองตัวก็มันเข้าตัวที่
ศูนย์ห้ากับแปดว่างันบ่มาเลย
คลิปนี้ก็สวัสดีครับผมเจอคลิปหน้าครับ
งวดก่อนเก้า